ไม่รู้ไง มีแต่ของยายนี่แหละ
โอ้ยอย่างน้อย
แม่งนึกว่าหำกูเฮีย
โอ๊กโอ๊กโอ๊กเฮ้ยมึงโอ้ย
กูก็ว่าอยู่
ไม่พวกคนลุกไว้เยอะ
ทำทำคือน้อย
เอาไม่มีคนขึ้นไปจิ ไม่มีเพื่อนขึ้นไปก็ไม่กล้าขึ้นไปหรอกเด้อบัดนี้
เฮ้ยแบทแมนมามีเสื้อแบทแมน เอาเขาไปไหนกันหมดแล้ววะ เฮ้ยดี เขาก็ไปไปนู่นกัน
อีหลีอ่ะ
มีเสื้อแบทแมนมา ผมไปนู่นกันดิเพื่อน
ไม่ใช่มันตายหรอบ่นี่
แม่ง
โอ้
เดี๋ยวเปียงจะพาไปอย่างเดียว
โอ้
นี่ดี
มันจำศีล
มีเสื้อแบทแมน
พี่พี่พาเราไปอัพแม่ผมไปอัพข้างบนอ่ะ
จำศีลดอก
แปงอันนี้อันนี้ชื่ออะไรแปง
อ๋อแมวคนงามอ่ะ พวกเขาสูงอ่ะ
เฮ้ย
บุ้งแมงบุ้งอ่ะ
เฮ้ย แป้งบ้งว่ะ ถ่ายอีกก่อนถ่ายรูปรออีกก่อนเด้อ เบอร์หลานจำไม่ได้เลย ทำไมวันนี้ครูพาออกมาล่ะไม่เรียนหนังสือบ่
เขาทำด้วยอ่ะ
เอากิจกรรมครับ
อ๋อ กดติดตามนี่เห็นเลยนี่ ดูเจ้าของดูจะหล่อขนาดไหน
โอ้โห
<laughs> กดเข้าไปดูมันจะเห็นเจ้าของเลยนี่เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะลงให้
ได้ครับผม
คลิปนี้แหละ ผู้บ่าวรูปหล่อนี่เด็
อ๋อแล้วผมขี่รถกลับอุดรด้วยได้ไหม
ไปสิ <laughs> ขึ้นสองแถวเลยให้ครูตามหารถปะ อุดรไม่ไกลหรอกนะ มาเดินมาเร็วๆเข้า ผู้สาวไปหมดแล้วเนี่ย
ตามจี
ตามเจ๊มาเลย
เราต้องปกป้องเจ๊ถึงที่สุดเว้ย กูแดกสามพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ไอจีหลานใช่ไหม
เราต้องปกป้องเจ๊
ไอจีหลานเฉยเหรอ
แม่
อายุเท่าไหร่
พี่ครับผมฝากโปรโมทแก๊งแดกสามนะ
อะไรนะคะ
ฝากโปรโมทแก๊งแดกสาม
มึงเอาโอ้ยอย่าพูดถึงได้ปะ
โปรโมทแก๊งแดกสามไงเพื่อน
มันจะเข้าไปนี่บอก
มาดี
แค่เด้
ได้เลย ระวังมันลื่นด้วยนะเด้อ
ไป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 
ไปไปไป
ก้อนหินมันจะตกใส่หัวเนี่ย
เอาแมววะ
แต่มันมีเกล็ดงูด้วยเออ
กูดิหัวหน้าแก๊งเดี๋ยวกูไปเอง
ไม่สู้ก็อยู่ไม่ได้
มันมีพญานาคดิ
ไม่สู้ก็อยู่ไม่ได้เว้ย
แล้วจะเป็นนักเลงเพื่อนใจมันสำคัญ
กูถามจริงไม่อายเหรอวะ
มัน
มามามาพี่น้องพาไปน้ำเด็กหน่อยรูปรอ คนรอรอนี่มาเร็วๆ ตรงนี้กลุ่มนี้ก็ยิ่งรอถ่ายได้ไหมลูกนี่ ไปเดิน
เยอะมาทำด้วยเนี่ย
เรียนเก่งๆ
ทางไป ทางไปเจอดี ดีดี เจอดีเจอดีเฉย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยระวังเจ๊ลง
อ๋อแค่สีมือจังซั่นน่ะ
เจ้าของอะไรจะพากันตกนะ ถ่ายได้นะลูกคนสวยสาวๆนะ
พาไปถ่ายทำ
ถ่ายได้นะลูกนะ
ระวังลื่นนะครับ
ไปทางไม่ลื่นก็ได้ อู้ยานแมงบงเถอะเนาะ
ชิวปะ
ว้าเป็นตะลื่นแท้
ไม่เห็นมันนิดหน่อยแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ยานลื่น เอาวางลื่นนะขาเป๋ผู้สาวบ่มากเด้อลูกหลาเอ้ย
เพื่อนร้านสาวไม่เอามาดูครับ
หลานสาวอยู่เมืองเลยพุ่น บ้านเห็ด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  บ้านเห็ดไหมพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเห็ด เห็ดเห็ด <laughs> ระวังเด้อระวังเด้อ
ไปได้ไปได้มัน
เว้ยมันจะลื่นอีหลีได้ลูกน่ะ
สิ่งที่เพิ่มมาเมื่อกี้น่าจะแตกหมดแล้ว
อยู่วัดก็เว้าโลดลูกบ่ได้เว้าไปทั่วดอก ดีมากก็ไม่ได้เลวมากก็ไม่ได้เอาพอดีแหละลูกเอ้ย เอาเด้อ
ไปกองไป
เอา ทำไมนั่งเหงาล่ะนั่น ติดตามหมดโรงเรียนนี่คือจะดีเนาะ ช่อง YouTube นี่ <laughs> ติดตามหน่อยลูกติดตามหน่อย อุ้ยกำลังดื้อนะซ้ำนี่ <laughs> อหย่างนอกวะนี่ ตะมือนี่ดีได้ลูกระวังให้ดีเหรอ ตักตาไข่น่ะ บังดูทางไหมพี่น้องเอ้ยบังลูกหลานข่อยสิล่ม บ่ว่าข่อยบ่ว่าเขาละนี่ ไปมุมใดบ่นี่เอ้า อุ้ย เออ อึบ
เดี๋ยวเจออาณาจักรเต่าให้
<laughs> ขันล่องล่องเป็นพ่วงเนี่ยค่ะน่ะ <laughs> เอามันจะได้โดดไปคือกบนี่ว่ามันสิตั้งสิบ่มือน่ะ เอ้ยสิไก่เกือตัวนี้มาตัวบักใหญ่นึงพุ่นน่ะ ไอ้ลูกคอยย่างคอยย่างคอยย่าง คอยย่างไปลูกคนสวย <laughs> ข่อยละสิล่มนี่ข่อยงมน้ำเด็กหน่อยนี่ เราว่าข่อยสิล่มบ่นี่ หืม เออเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย ไปได้บ่เนาะไปได้บ่เนาะ โอ้ยฉีกไก่กือตัวนี้ เอาเอาเอาฝากหน่อยอันนี้น่ะ เดี๋ยวจะเอาไอจีหลานมาฝาก
เฮ้ย
ครับ
เอาไหมเอาไหม
ช่องนี้แหละอย่าลืมแบ่งกันเด้อแบ่งกันเด้อลูกเด้อติดตามหน่อยเด้อลูกเด้อคนหล่อเด้อ เดี๋ยวจะไอจีให้ อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุกจะถ่ายให้ไปหน่อย
ไปไหนครับ
เดี๋ยวเด้อลูกเด้อจะถ่ายรูปให้ <laughs> มันจะล้มอย่าเพิ่งไป
อย่าดึงผมอย่าดึงผม
เฮ้ยเขาบอกว่าจะเอาไอจี
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อจะไอจีให้
ไว้ผมเกิดบ้าง
โอ้ย อย่าโซน
ไม่ได้ถ่ายด้วยนี่ถ่ายวิดีโอด้วยนี่เด้อทุกเห็นทุกคนเลยเด้อก็ไปกดดูตัวเองเด้อว่าเจ้าของหล่อแค่ไหนนี่
ช่องอะไรคะ
สาวอุดร ชาแนล
โทรศัพท์
สาวพร Channel
<laughs> โอ้ยตามมาหุ้งกับไฮสาวพ่อนั่น
สาวพรจากประเทศลาวเนี่ย
ใช่สาวพ่อ
อันนี้เคยไปเที่ยวไกลที่สุดที่ไหน
ก็กระดาษอยู่นั่นแหละแบ่งกันเด้ออย่าลืมแบ่งกันเด้อ
บ่าวแม็กมาไหมครับ
แสนวิวแตกว่ะ พี่เคยไปเที่ยวไกลสุดที่ไหนครับ
ก็บอกว่าถ้าลงพี่พี่ยาว
ไม่
อันนี้ที่นี่ไกลไกลเคย
คงจะ
อยู่ไหน
ไปประเทศลาวไหมครับ
เครื่องแตกว่ะ
เคยไปแต่ไม่ได้ไปไกลไปแค่ตลาดเช้า
นี่ไงโอ่งแตก
ไปไปไปทำคลิปให้ดูหน่อยครับ
ยังไม่ได้ไปเลย
วิวผมไม่เคยรู้หรอกแต่ตอนผมเคยแตกมาแล้ว
มันก็ปิดไงมันก็เพิ่งเปิดเด
ใช่ครับ
มันเพิ่งเปิดได้ไม่ถึง
แม่ครับชื่อช่องว่าอะไร
สาวพร
สาวพรเมืองลาว
สาวพร Channel
<laughs> หายอยู่แหม่ยังจะแบบว่าหาเขา แต่ละมือหายอยู่ตามมาคุ้งกับหาย
เอาวนกับมัน
เดี๋ยวจะเอาให้นะเข้าไปดูก่อนกดดูก่อนเดี๋ยวจะเอาไปจะเอาไปลงตรงนี้แหละยังหาเบอร์เขาไม่เจอ คลิปนี้แค่นี้ก็นะค่ะเด้อมาถ่ายผู้บ่าวรอผู้สาวสวย ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ